Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับซีรีส์ขิง ไอ ดี นะฮะ ซีรีส์ที่จะเอา ไอ ดี ของคุณมาขิงให้กับชาวโลกได้รับรู้นะครับ เราอยู่เกม Genshin Impact ตอนที่ ห้าสิบสี่ แล้วสำหรับซีรีส์นี้ วันนี้ก็เป็น ไอ ดี ของคุณบัคบอนส์ที่มีตัวละครใหม่ล่าสุดของเกม Genshin Impact ก็คือคลอดีนนั่นเองใน patch สี่จุดเจ็ด นี้เลยนะครับ นี่เลยนะตัวละครล่าสุดตัวนี้นะ และ spoil เลยแล้วกันนะครับ ไหนๆก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นซีรีส์นี้ขิง ไอ ดี เขามาพร้อมกับคลอดิน ซี หกหกหก นะครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้มาดูกันว่าคลอดิน ซี หก จะโหดขนาดไหนนะ เป็นตัวละครตัวแรกในเกมเลยมั้งที่สามารถใช้ปืนยิงเป็นอาวุธได้นะแบบนี้นะ เปียงเปียงเปียงโอ้โหดู เปียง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 นี่ดาบปืนสลับกันก็ได้ เท่มากๆนะคะแนนความเท่นี่คือทะลุประหลอดเลยสำหรับตัวละครตัวนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าคลอดิน ซี หก จะโหดขนาดไหน และ ไอ ดี นี้ปั้นตัวอื่นมายังไงอีกเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ ฝากกด subscribe ช่องเรากดเพจถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้จากเกม Genshin Impact และ Honkai Star Rail นะครับ แล้วก็สุดท้ายฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปกันผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมเกม Genshin Impact ราคาถูกไวปลอดภัย เติมได้ที่เว็บและ LINE Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับกับคลอดินนะ ผมอยากรู้แล้วว่าเขาปั้นมาโหดขนาดไหน นี่เลยต้องมีอยู่แล้วน้ำดาบประจำตัว Absolution นะ เพิ่ม crit damage เยอะมาก คือเพิ่มตัวนี้ด้วย และเพิ่มตัวนี้อีกอะไรวะเนี่ย มันทำไมมันต้องเพิ่มเยอะขนาดนั้น แล้วก็เพิ่ม damage ตอนที่จะมีเพิ่ม Bond of Life หรือไอตัวบ่วงพันธะชีวันด้วยนะครับ ซึ่งคอลินเนี่ยก็เป็นตัวละครที่เล่นกับไอตัวบ่วงนี่คล้ายๆกับท่านพ่ออเล็กซิโนเลยนะ ส่วน Artifact ไอ ดี นี้เขาใช้เป็น Gladiator Finale อาจจะยังไม่ได้ฟาร์มเซตใหม่นะที่เป็นที่เป็นเซตประจำตัวของตระกูลตัวละครตระกูลนี้นะ ก็คือเซตนี้นะเออแต่ก็มีอยู่นะเนี่ย แต่เซต Gladiator เนี่ยก็ใช้ได้เพราะว่าคอลินเป็นตัวละครที่เน้น damage จากการตีธรรมดาหรือ normal attack damage เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเพิ่มมาเนี่ยคอลินใช้ได้หมดเลยนะครับ ก็เป็นเซต Gladiator เดี๋ยวนะไม่ใช่สี่ชิ้น Gladiator อ๋อสี่ชิ้นถูกแล้วใส่หัวเป็นชิเมนาวะตกใจหมด ตอนแรกเห็นสีส้มๆเหมือนกันนึกว่า Gladiator ห้าชิ้น แล้วก็โอ้โห crit rate เจ็ดสิบเอ็ด crit damage สองร้อยสี่สิบสองนะทะลุมากๆนะจะพออาวุธเป็นตัวด้วยส่วนหนึ่งนะ แล้วก็ crit rate เจ็ดสิบเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะว่าคอดินเนี่ยมีวิธีการในการบวก crit rate อีกหลายอย่างนะ อย่างเช่นตัว passive ของเขาอันนี้นะก็คือเวลา Bond of Life เพิ่มขึ้นเยอะๆเนี่ยจะได้ crit rate เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า วินะครับนี่เลย ไม่ว่าเพิ่มหรือลด max สอง stack ด้วย ถ้ากับว่า crit rate เนี่ยได้มากสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเพียงแค่เล่นกับ Bond of Life ให้มันเพิ่มเพิ่มลดลดไปเรื่อยๆให้มันเพิ่มเยอะหน่อยแล้วค่อยลดอะไรเงี้ยก็คือได้ crit rate มายี่สิบก็เมื่อกี้เนี่ยประมาณเจ็ดสิบก็กลายเป็นเก้าสิบไปเลยนั่นเองนะฮะแล้วก็โอ้โห ซี หก นี่มันเท่จริงเลยมาดูกัน สำหรับ ซี หนึ่ง นะเราอยู่ในโหมดโหมดร่างปืนนะนะ เวลายิงศัตรูจะมีการโจมตีเพิ่มมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Clorinde Attack อันนี้คือเหมือน damage เสริมเพิ่มเติมเข้าไปอีกจังหวะยิงปิ้งเปี้ยงแล้วมี damage เติมเข้ามานะ อีก สอง ลูกนะฮะ แล้วก็ข้อ สอง คือเอ่อ enhance passive คือเวลาเพื่อนทำปฏิกิริยาไฟฟ้าเกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ย electro damage โดยการตีธรรมดาและโดย burst ของเราจะแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ max สาม stack what max สาม stack เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Clorinde Attack นะฮะ โอ้โห แล้วถ้ามีสาม stack เนี่ยได้ต้านได้การชะงักเพิ่มด้วยนะ แล้วก็ damage สูงสุดที่ทำได้คือ สองพันเจ็ดร้อย ต่อครั้ง คือตัวคอรินเองเนี่ยมันจะมี passive อันนี้ที่มันบวก damage เป็นตัวเลขอยู่แล้วนะ บวกตาม attack ของเราเวลามันมี trigger ปฏิกิริยาอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับไฟฟ้านะ เพราะฉะนั้นคอรินเอาไปได้หมดเลยตี้ที่มันมีไฟฟ้าอยู่ด้วยอ่ะ ก็เล่นกับน้ำกับไม้ก็ได้ เล่นกับไฟอะไรเงี้ย ก็ได้หมดเลยนะฮะ ก็คือยิ่งทำทำปฏิกิริยาก็มี damage ที่แรงขึ้นไปอีกนะ แล้วก็ ซี สี่ เวลาตัว burst ทำ damage ใส่ศัตรู damage เพิ่มตาม Bar of Life เปอร์เซ็นต์ปัจจุบัน อ่าโอเค ก็ burst แรงขึ้นนะ ตามไอ้แถบสีแดงๆอะนะ และ ซี หก นะครับนี่เลย สิบสอง วิหลังจากกด E crit rate เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ crit damage เพิ่ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าถ้า ไอ ดี นี้กด E ปุ๊บ crit damage ทะลุ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะ แล้วก็จะมี Grim Bright Shade ด้วยนะ ที่เป็นการโจมตีเพิ่มที่ทำ damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Attack เรา ซึ่งจะทำ damage อันนี้ก็ต่อเมื่อ ตอนที่คอรินจะถูกโจมตีหรือตอนที่กด E แบบชาร์จเยอะๆนะ โอเคก็คือทั้ง buff crit rate crit damage ตรงนี้และและมีการโจมตีพิเศษเพิ่มเติมด้วย แล้วก็มากกว่านั้นอีกตอนที่เปิด Night Vigil เปิด skill E เนี่ยลด damage ที่ได้รับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และต้านชะงักให้ด้วยโอ้โห โคตรอึด ยืนยิงแบบระยะใกล้ได้แบบชิวๆ ก็จะประมาณนี้สำหรับคอริน ซี หก ซึ่งก็ดูตัวเต็มมากนะ ตอนนี้ผมอยากไปลองเล่นแล้วว่าจะแรงขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันนะ ก่อนอื่นมาดูตัวอื่นกันก่อนว่าเขามีอะไรอีกไหม เออเย่หลันนะถือธนูขัดหนึ่งใส่เซต emblem และเย่หลันก็ ซี หก oh my god แล้วสองตัวนี้อยู่ตี้เดียวกันได้ด้วย เถื่อนเกินเย่หลัน ซี หก ก็คือเล่นคนเดียวได้แล้วอ่ะไม่ต้องใช้ตัวอื่นแล้วอ่ะ มันแรงมากเลยนะเย่หลัน ซี หก อ่ะ และ ไอ ดี นี้เลือด สามหมื่นเจ็ดพัน crit rate เจ็ดสิบเจ็ด crit damage สองร้อยยี่สิบสามนะโหเล่นสบายแน่ๆนะ อี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดโอ้โหเย่หลัน ซี หก บ้าไปแล้วนะฮิดะถือตะเกียงตะเกียง อาร์ หนึ่ง ใส่เซตดีบูทนะฮิดะ ซี สอง นะอันนี้จุดคุ้มเลยนะพรสวรรค์นี่สิบ สิบ สิบ เต็มหมดแล้วนะตรงนี้ เฮ้ย อันนี้แปดเองวะ แต่เข้าใจว่าน่าจะใช้ตัวคูณอันนี้นะ ก็เลยเอาอันนี้แค่แปดพอ เออ อ่ะ กลับมาที่นาฮิดะนาฮิดะ ซี สอง crit rate สามสี่ น้อยหน่อย แต่ crit damage เยอะมาก หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะ ก็ได้น่าจะได้ buff เพิ่มมาอีกสักประมาณ สิบ ยี่สิบ จาก อี เอ็ม เนี่ย ก็ประมาณ ห้าสิบ แต่ก็ได้แหละนาฮิดะ damage มันถี่อยู่แล้ว ไม่ใช่ปัญหานะฮะ อันนี้นาฮิดะก็แรงมากเหมือนกันนะ เพราะเป็น ซี สอง นะ ก็แรงมากเหมือนกัน และฟูรินะก็อยู่ตี้เดียวกันด้วย ถือดาบประจำตัว สี่ตัวนี้มีของประจำตัวหมดเลยนะ artifact เป็น Golden Tube Set ประจำตัว และฟูรินะ ซี หก คือ ซี หก แต่ละตัวโหดบ้าบอทั้งนั้นเลยนะ ทั้งเย่หลัน ซี หก ฟูนา ซี หก นี่คือตัว top top form เลยนะ แต่ฟูนา ซี หก นี่เดือดมาก จำได้ว่ามันตีธรรมดาแล้วมันมีระเบิดปุ้มเข้ามาที่ damage แรงจัดๆโอ้นี่ไง skill E damage สามารถ heal ได้ด้วยนะโอ้โหดีเกินไปเยอะมากๆอ๋อนี่ไงจังหวะกด E เนี่ยเคลือบน้ำให้อาวุธได้ด้วยนะซึ่ง damage ตามเลือดของเรา โอ้เจ๋งก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะโหดขนาดไหน แต่แค่เห็นสี่ตัวนี้เนี่ยผมว่าก็ดูแล้วเล่นง่ายแล้วนะไอดีนี้นะ ไม่ต้องดูต่อแล้วก็ได้ จงหลีถือฟาโวและจงหลีขัดสองนะ ซี สอง เช่นกันนะฮะ สามารถเรียกอุกกาบาตเปิดโล่ได้ ใส่เซต Tenacity เลือดสามหมื่นเจ็ดพัน นะฮะ มีเซียนอยู่ด้วยนะที่ถือฟาโวขัดห้าใส่เซตโจมตีโจมตี เอ้ย ซี ศูนย์ ไว้ตัวนี้แหมห้าดาว ซี ศูนย์ ตัวแรกใน ไอ ดี ก็คือเซียนหยุนนะฮะ ไม่น่าเชื่อ เออวอร์เดอร์นะชื่อสการามุกนะฮะ ถือ อุ้ย ถือก้อนฝุ่นว่ะ ดูแล้วดูไม่ค่อยได้ปั้นนะนี่จะไม่ค่อยไม่น่าจะค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เออคาซึฮะ อี เอฟ เจ็ดร้อยกว่าเองเหรออ๋อเพราะถือฟาโว ใส่สีลมคาซึฮะ ซี ศูนย์นะก็เล่นได้อยู่แล้วนะฮะ มีจีนนะจีนน่าจะ ซี หก นะเนี่ยอู้ ซี ห้า ว่ะ จีน ซี ห้า แต่ก็ไอดีนี้ดูไม่ได้อวยธาตุลมขนาดนั้นนะ การยูสาย burst ก็มานะ ใส่ฟาโวด้วยนะ แล้วก็ใส่เป็น emblem กับเซตน้ำแข็ง โอ้โห ได้เล่นไหมเนี่ยอายากะ วิถืออเมโนมาเหรอโอ้ไม่มีดาบอายากะวะเขาไม่อวยนะเขาไม่อวยอายากะนะไอดีนี้นะ ใส่เซตบิซาดธรรมดา crit rate ห้าสิบสอง crit damage ร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นอายากะที่ดูจางๆเทียบกับไอดีทั่วไปนะอันนี้นะ โอเค ยาเอะเป็น ซี ศูนย์ นะฮะ ยาเอะนี่ก็ดูไม่ค่อยมีอะไรมากนะเอาจริงๆนะ เพราะเป็นอาวุธนี่เป็นอาวุธแบบไม่ได้ประจำตัวด้วย แต่ก็ถือว่าเก่งนะ จาก artifact จากค่า stat นะ แต่crit damage ร้อยเดียวเองอะ่ะ อืม ไม่น่าได้เล่นไรเดนโชกุนถือดราก้อนเบนเอาไรเดนสาย อี เอ็ม ผมว่าไรเดน สี่สิบ อี เอ็ม พันกว่าเพราะเล่นเซต อี เอ็ม สองอันนะนี่คือตี้ Hyperbloom แน่นอนนะเล่นกับนาฮิดะกับฟูรินะได้เลยนะ เล่นตีสามเทพได้เลยนะตอนนี้ เอาจริงใส่จงหลีเข้าไปเป็นตีสี่เทพได้เลยอ่ะ อ่ะ มารอดูตีสี่เทพกันดีกว่า ตีสี่เทพนี่น่าสนใจมากๆนะ เพราะมีฟูรินะ ซี หก เป็นตัวแบก แต่ไรเดนนี่น่าจะ damage เยอะเหมือนกัน โคโคมิก็มานะวันนี้เล่นได้แน่นอนนะ และมีเทตาเกลียถือ Thundering Pulse เฮ้ย มี ซี หก ซ่อนอยู่หนึ่งตัวทาทาเกลีย ซี หก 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 โอ้โหโอ้ย reset cooldown นะฮะ ต้องลองเล่นไหมเนี่ย โอ้โห ดูเผินๆนี่ไม่รู้เลยเนี่ย มี ซี หก ซ่อนอยู่ข้างหลังเนี่ย artifact นี่เป็นเซตน้ำกับเซตโจมตีไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่นะ อัตราส่วน crit damage เจ็ดสิบห้า crit damage หนึ่งร้อยหกสิบแปดนะก็แบบแรงๆอยู่แล้วนะโหต้องลองเล่นไหมเนี่ย โอ้โหแต่ ซี หก เยอะไปแล้วตอนนี้ ไปต่ออเล็กซิโนถือ อุ้ยมีประจำตัวด้วยนะ artifact ก็ดีนะ อัตราส่วน โอ้โห crit rate เก้าสิบเลยเหรอ เก้าสิบแล้วหกสิบ อย่างเจ๋งทำ crit rate เยอะมาก และกลุ่มดาวคือ ซี ศูนย์ นั่นเองนะครับ ท่านพ่อไอดีนี้ ซี ศูนย์ นะฮะ เอ่อ ไปต่อที่เดเฮียถือ Serpent Spy ใส่เซต Emblem และ ซี สาม น่าจะหลุด rate มาหรือเปล่าตัวนี้ โอ้โห ซี สาม เลยเหรอ เอาเรื่องมาก โอเค มีดีลุกนะฮะ ตัว ห้า ดาวเริ่มหมดแล้วดีลุก ซี หก ดีลุก ซี หก นี่ Attack Speed เพิ่มนะฮะ แต่ไม่ได้เล่นหรอกนะฮะ เออไปต่อเนี่ยมีตัว ห้า ดาวอะไรอีกไหมเออชิโนบุนี่พร้อมเล่นไหม หมูชิโนบุก็พร้อมเล่นนะเนี่ย แต่ว่าไม่ใช่ไม่ได้ยัด อี เอ็ม หมดนะ ใช้อะไรเล่นดีกว่า ไอ ดี นี้นะ มีฟิชเชลแบบเต็มๆตัวหนึ่ง ฟิชเชลเต็มๆอยู่ตัวหนึ่งเปยโถนะฮะ เปยโถก็เซต Energy Recharge เต็มๆเช่นกัน ก็เล่นได้ถ้าอยากเล่นนะเนี่ย อี อาร์ สองเจ็ดเก้า เยอะเวอร์มาก เอ่อซิงชิว ซิงชิวฟาโว เชลฟลูสฟาโว เบนเน็ตถือสกายวอร์ดเบลดขัดสอง เอ่อเวนติ เวนติว่า แปดสิบ แล้ว อันนี้ อันนี้เข้าสู่โซนเมื่อ แปดสิบ แล้ว โอเค ก็ดูมาครบแล้วระดับหนึ่งสำหรับ ไอ ดี นี้นะ ที่เหลือก็เป็นตัว สี่ ดาวแล้ว ตัวที่น่าเล่นมากแน่นอนเหล่าบรรดาแก๊ง ซี หก และคอริน ซี หก เนี่ย ยังไงก็ต้องลองนะ เพราะฉะนั้นไปลองกันเลยดีกว่า ข้อดีของคอริน ซี หก น่าจะเป็นเล่นมั่วๆก็ได้นะครับ <laughs> คือมันบ้าบอมากนะ มาดูกัน เออเราเล่นครึ่งแรกหรือครึ่งหลังดีอะแต่ครึ่งหลังมันจะมีตัวโล่ไฟมาดิ มีอบิสเมจไฟฟ้าด้วยไม่ค่อยเหมาะ คอรินเหมาะกับด้านบนมากกว่านะ เพราะฉะนั้นก็เอาคอรินเข้าไปก่อน และน่าจะเล่นกับจงหลีดีไหมเอ่อคอรินจงหลีแล้วก็ ผมอยากเล่นฟูรินะด้านล่างอ่ะ เอาเย่หลันไว้ด้านบนแล้วกัน เอ่อฟูรินะไรเดนตี้ตี้เทพไหวปะวะ เอออ่ะต้องมีตัวน้ำใช่ไหม ต้องมีตัวน้ำต้องมีตัวไฟด้วยก็ดี โหแต่เราไม่มีตัวไฟ เราจะทำลายโล่น้ำแข็งยังยังไงล่ะตี้นี้ ตี้นี้น่าจะทำลายโล่น้ำแข็งช้ามากๆเลยแหละ เออเดี๋ยวนะคิดแป๊บธาตุไม้เนี่ยมันไม่ได้ถูกอวยเท่าไหร่นะ มันเล่นได้แต่แต่ต้องเล่นกับไฟ เล่นกับไฟ หรือจริงก็ได้เหรอมั้ง เล่นไปเถอะตี้สี่เทพ เอาธาตุไฟฟ้ากับธาตุหินตีเอาแล้วกันธาตุน้ำแข็งอะเออ ตี้สี่เทพไม่น่าตายหรอกเอาจงหลีมาใส่ข้างล่างดีกว่า นี่ตี้สี่เทพ เออ เป็นไง จัดไป ยกเว้นเวนติ ตัวนั้นไม่มีใครสนใจแล้ว ด้านบนเนี่ยเป็นโคริน โคโคเออโครินเย่หลัน แล้วก็ เอ่อ ตัวอะไรอีกดีอะจริงๆเล่นแค่สองตัวนี้ก็น่าจะอยู่แล้วนะ คาซึฮะไหมคาซึฮะน่าจะได้อยู่ แล้วก็ คือประเด็นคือมันตัวไหนก็ได้มันที่ทำปฏิกิริยา อันนี้คือไม่ได้เล่นตี้ไม้ด้วยซ้ำมันจะเล่นเล่นน้ำกับไฟฟ้าไปแล้วกันเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาเอาเดเฮียมามาแทงไหม น่าจะช่วยได้อยู่นะ อุ้ย เมื่อกี้ โอ้มันกดดูตัวละครอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ เออช่วยแทงอย่างนี้น่าจะน่าจะโอเคอยู่ ถือคิดว่าเป็นตัวฮิวแล้วกัน แล้วก็ปฏิกิริยามันก็จะมั่วๆนะ อ่ะ ไป ผมเชื่อในพลังของเยหลัน ซี หก อ่า กับโคลิน ซี หก ที่ไม่แน่ใจว่าเราจะเล่นเป็นหรือเปล่า แต่ว่า เออไปศึกษาวิธีการเล่นมาคร่าวๆแล้ว อ่า เราจะได้ไม่ดูลิงเกินไป เดี๋ยวนะเราจะให้คาซึฮะ buff โคลินยังไงล่ะเนี่ย มันต้องมีตัวไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งหรือเปล่า เราต้องเอาตัวฮิวไฟฟ้าแบบ หรือจริงเอาชิโนบุมาเล่นก็ได้นะ จะได้แปะไฟฟ้าคาซึฮะปั่น เอ่อ อ้าว โอ้โห ต้องจัดใหม่หมดเลย คือไม่ไม่ใช่อะไร ผมอยากเห็นโคลินแรงๆไง ผมก็เลยว่าเอาใหม่ดีกว่า เอาแบบเนี่ย ชิโนบุเปิดไฟฟ้าก่อน คาซึฮะปั่น อะไรเงี้ย มันจะได้ให้โคลินมาตีต่อได้ลื่นๆ จะได้ไม่ต้องเล่นยากมาก ส่วนตี้นี้ก็เป็นตี้เทพเหมือนเดิม เทพทำไปในตัวหนึ่งอะเนี่ย อ๋อไรเดนนี่ โอเค อ่ะมา อันนี้น่าจะดีกว่าเมื่อกี้ จัดไปจ้า ปึ๊บ ลุย เยหลันเชือกเชื่อมก่อนปึ๊บแล้วก็ กลางเบิร์ดชิเอ้ยอุ้ยผิดก็ผิดเอาชิโนบุ ชิโนบุแปะไฟฟ้าแล้วก็คาสึฮะปัน แล้วคอลินมะอียิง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  ยิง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 และบวบไลท์จะเต็มกด E ทีนึงเอ้าไม่ตายแล้ว E ต่อ เฮ้ยตายไปสองตัวแล้วว่ะ โอ้โหเล่นเล่นมันพอๆกับท่านพ่อเลยเนี่ยพูดไปเล่นไป นี่นี่เก็บบอลไลท์แล้วก็ E เก็บบอลไลท์แล้วก็ E โอ้ยแรงมากเว่า แต่มันเล่นคล้ายกันมากเลยนะจริงคือมัน step มัน ต่างกันนิดเดียวเองอะแต่มันก็คือกด E แล้วก็คลิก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 เหมือนกันอะแล้วก็สังเกตพอแดงๆเริ่มเยอะหน่อยก็ E อีกทีนึงมันก็จะ damage มี heal มีเคลียร์ด้วยยิ่งไอ้แดงๆเยอะแล้ว E มันก็จะมี damage เสริมมาด้วยนะ อ่ะเรามาดูตี้สี่เทพกันบ้าง ตี้สี่เทพจะรอดไหมอ่าตี้สี่เทพของเรานะฮะเรามีฟูรินะ ซี หก อยู่ นี่มามาดูฟูรินะ ซี หก หน่อยนี่ตัว damage หลักตี้นี้กูตีเองเลยนี่นี่อุ้ยอย่าเปิดดาบกันดินี่นี่นี่อุ้ยตายโคตรเร็ว โอ้ my god ฟูรินะ ซี หก เถื่อนจริงๆด้วย โอ้โหเอ้าอันนี้คือยังไม่ได้เล่นเลย ยังไม่เล่นตัวอื่นเลย อ่าอันนี้มีต้านิดนึงมีต้านิดนึงอันนี้เนี่ยกูฟันดาบน้ำใส่หน้านี่ตาย ตัวนี้ตัวนี้นี่ฟันดาบน้ำใส่หน้ามันตายนะฮะ ตาย อ่าเคลือบใหม่เคลือบใหม่ เปิดวง ป๊าบจงหนีเปิดโล่ใหม่หน่อยรีโล่ ซี สอง ชั้น ซี สอง จะบอกให้นะฮะอ่าเบิร์ดให้หน่อยเดี๋ยวหาว่าไม่กดนี่ตีธรรมดาไปเลยสับสับสับชาร์จตีนี่นี่ระเบิดเปี้ยงโอ้โหยืนแทงไปดิ โอ้โห damage เน้นๆตายไปแล้วนะฮะนี่ไงเป็นไง ตีเทพเจ้ารวมมิตรเราแต่ฟูรินะ ซี หก นี่คือแบบ เอาจริงฟูรินะ ซี ศูนย์ ก็เวอร์แล้วอะเวอร์แล้วนะทุกคน ฟูรินะ ซี หก นี่ไปไกลมากเลยอะ อ่ะเอาใหม่มา ปั๊บแล้วคาซึฮะ ป่าทั้งหมดน้ำไฟฟ้ามันป่าได้พร้อมกันแล้วคอลินมายิงปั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 งแล้วเบิร์ดโชว์หน่อย ไปเยี่ยงละอีต่อโอ้โห โอ้ยชุดเดียวโอ้โหเมื่อกี้ ชุดเดียว ชุดเดียวบอสล้มไปเลย ดูเลือดดูเลือดดิอันนี้ยิงธรรมดาปิดเฉยๆโอ้โห เร็วมากเวอร์อุ้ยแต่เมื่อกี้ถือว่าเราเซตดีอยู่นะ <laughs> ดีไม่ดีเร็วกว่าเล็กชิโน่อีกปะเนี่ย ใช่ไหมไม่แน่ใจอาจจะ อ่านาฮิดะป้ายก่อน แต่ตีนี้ก็เร็วเหมือนกันห้องนี้ก็เร็วเหมือนกันตีตีสามเทพเนี่ย เจอฟูรินะฟันเนี่ย ฟูรินะฟันเถื่อนมากเถื่อนมากจริงๆเนี่ยหมดแล้วสามตัว เอานาฮิดะป้ายใหม่ก่อน อ่ามาจงหลีเปิดโล่ใหม่ ป๊าบไปย่างเข้าไป จริงๆยืนดูก็ได้นะไม่ต้องเล่นเยอะก็ได้เนี่ยเล่นตีเนี่ย ยืนดูไอ้ฟูรินะตีมอน เนี่ยเล่นเยอะไปก็ เปล่าประโยชน์ เฮ้ยเจอตัวโล่ไฟฟ้าแล้ววะ จะเล่นยังไงวะเนี่ยเจอตัวโล่ไฟฟ้าเนี่ย มันอาจจะตายช้าหน่อยปะ แต่มีนาฮิดะอยู่นะรู้สึกธาตุไม้ก็จะ ลดลดเกรดไฟฟ้าได้ได้ค่อนข้างโอเคหรือเปล่า แย่แล้วแย่แล้วเราเลือกธาตุมาไม่ค่อยบึ้มโล่มันเท่าไหร่ทุกคน ต้องนาฮิดะมาตีอ่ะเนี่ย นี่ช้าตีไปหน่อย จงหลีเปิดโล่ให้นาฮิดะหน่อยดิ เออเดี๋ยวนาฮิดะตายนะเออรู้แล้วทุกคนรู้แล้วเล่นดีกว่านี่ เอาฟูรินะเปิดฮิวมา ฮิวนี่ฟูรินะฮิวสู้เป็นไงเลือดเต็มโอ้โหนาฮิดะยืนตีชิวๆ ไม่มีใครตายอยู่แล้วไม่มีใครตายอยู่แล้วธาตุไม้ลดเกรดไฟฟ้าเร็วสุดแล้วทีมนี้ อ่ะ อีกห้องหนึ่งโอ้โหเล่นง่ายมากมันมากเลยอะสนุกมากเลยอะ เล่นขิงไอดีนี่มันสุดแล้วเนอะลองไม่ต้องใช้เย่หลันนะปะเนี่ย ตีแม่งนี่นี่ นี่นี่ นี่ นี่นี่ถ้าไม่ตายโอ้ยเห็นเอฟเฟกต์แบบสดๆเพราะมันไม่ติดเอฟเฟกต์แบบดีๆโอ้โหตายอย่างไว นี่ขนาดต่อให้ไม่กดเย่หลันออกมานะ จะได้ดู damage ไฟฟ้า pure ๆเนี่ย damage ไฟฟ้า pure ๆเลยปั๊บปั๊บปุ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 ๊บ ปุ๊บปุ๊บเนี่ยไอ้บอฟไลท์ตันๆเนี่ยนี่โอ้โหแรงตายมากแรงมากตายไปเลย เจอบานอัพไลท์แบบตันๆนี่ผมต่อให้อยู่ผมไม่เล่นเย่หลัน เย่หลัน C6 ไม่ต้องกูเอาคอลินเนี่ยปุ๊บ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 บาดอีโคตรแรงปุ๊บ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 อีอีกสักที เรียบร้อยตาย อะไรวะเนี่ยมันอะไรมันจะแรงขนาดนั้นนะ crit rate หลักร้อยเมื่อกี้ crit rate ร้อย crit damage สักสามร้อยได้อะทุกคน stat อะ อ่ะทีนี้บอสตัวนี้ เออคิดว่าไม่น่าเป็นปัญหามากแต่เดี๋ยวมาดูกันว่า จะเป็นปัญหาหรือเปล่านี่อันนี้ฟูรินะเรามีดาบเคลือบดาบเคลือบหืม ดาบเคลือบฟันอย่างไว แต่โล่น้ำแข็งเนี่ยโล่น้ำแข็งนั่นแหละที่กลัวจะเป็นปัญหา อ่ะเอาจงหลีอุกกาบาตหน่อย โอ้จงหลีลดไปเยอะอยู่สวยสวยไรเดนเนี่ยต้องต้องใช้อันนี้แหละต้องใช้ปาดอันนี้แหละเออนี่ ไรเดนใส่ Hyper Bloom กูทุบได้ด้วยโอ้โหฟูรินะยิงทีแสนหนึ่งไงเห็นปะเห็นฟูรินะยิงปะ แสนหนึ่ง นี่เหรอ นี่เหรอ นี่เจอในดะยิงติดบลูมทีหลอดหายเรียบร้อย เรียบร้อย ตายไปเลยนะ ไม่ใช่อะไรปัญหาไม่มีปัญหาสำหรับตี้สี่เทพของเรา จบอบิสอย่างรวดเร็วนะไอดีนี้เออสนุกมากเลยอุ้ยผมชอบ Clorinde C หก มากเลยอ่ะ ชอบพอๆกับอเล็กชิโน่เลยอ่ะ สไตล์การเล่นคือแบบได้ใจมากเลยปุ๊บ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 เนี่ย และนี่ก็คือ ไอ ดี ของคุณบัคบอนส์นั่นเองนะเล่นมันมากๆกับ Clorinde C หก นะ ใครที่ดูแล้วเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าชื่นชอบติดใจเนี่ย ก็กดได้เลยนะ ตัวนี้ตู้ยังไม่หมดนะนี่ วันที่คลิปนี้ลงเนี่ยตู้ก็จะยังอยู่อย่างแน่นอน เอาจริงพี่แต้มก็เป็นอีกหนึ่ง top ตัว damage เลยนะ ตู้แผ่นนี้เนี่ยใช้ได้นะ โดยเฉพาะตู้อาวุธที่มันแบบ ได้ชิ้นไหนมาก็น่าจะได้ใช้สักทั้งสองชิ้นเลย อันนี้เป็นตู้อาวุธที่ไม่ได้แย่มากนะ ยิ่งถ้าเปิด Clorinde แล้วมีพี่แต้มอยู่อย่างเงี้ย ซึ่งส่วนใหญ่ ไอ ดี ก็น่าจะน่าจะมีถูกไหม ก็จะเป็นตู้อาวุธที่ค่อนข้างคุ้มเลยนะ ไอ้สมุดนี่ก็ไม่แย่ ดาบ Sacrificial อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ ธนูนี่ก็ไม่แย่อะไรเงี้ยนะ ตู้ตัวละครก็โอเคมีตัวใหม่ด้วยอะไรเงี้ย ก็ใช้ได้เลยนะสำหรับตู้นี้ ก็นี่แหละคือ ไอ ดี นี้นะ ถ้าใครอยากขิง ไอ ดี แบบนี้อีก ก็สามารถ inbox เข้ามาในเพจ Facebook ของ Lakoi Play ได้เลยนะ แล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมกัน ก็คือถ้าไม่มีคนมาดูเนี่ย ก็ไม่มีอะไรให้ขิงเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นต้องมีทั้งสองฝ่ายนะ มีคนปลูกขิงเนี่ย ก็ต้องมีคนกินขิงเช่นกัน ก็คือท่านผู้ชมทุกท่านนั่นเองนะ ที่เข้ามารับการขิงของ ไอ ดี นี้ไปนะ ก็หวังว่าจะบันเทิงกันไปนะฮะสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย วู้ ปัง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